มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันวอลเลย์บอล SV League ระหว่างสโมสร Aranmare กับเดนโซแอรบีในเกมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย อาจจะไม่ค่อยมีเสียงพากย์สักเท่าไหร่นะคะ ไปเชียร์น้องโมเมมาค่ะ ไปนั่งไลฟ์สด โอ้โห ใจหายใจคว่ำนะคะ แหมวันนี้นี่ได้ตื่นเต้นกันหลายแมตช์เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าแมตช์นี้มาตื่นเต้นกับ Aranmare ดีกว่า แมตช์ที่สองค่ะเมื่อวานเจอไปก็แพ้ไปนะคะ วันนี้จะล้างมือจะล้างตาได้ไหม มาชมกันค่ะ อ้าว มาแล้วค่ะ น้องเพียวอยู่ในสนาม พร้อมกับน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะคะ และ Aranmare มาในเสื้อสีส้มค่ะ ส่วนเดนโซก็มาในเสื้อสีดำค่ะ แหมปีนี้ชุดแข่งเขาสวยนะคะ และขึ้นนำไปก่อนแล้วค่ะ สองศูนย์ โอ้บอลแรก อ่ะ โยชิมุระตีไป อ่ะ ได้ฟรีบอลค่ะ เอาในเซตสวยๆที่โยชิมุระตี เป็นแต้มค่ะ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่ อ้าว ก็ under ตั้งให้กับวาคาสุเมะนะคะ ไล่มาเป็นสองต่อสี่ เมื่อวานนี้เขาจ่ายให้น้องเพียวน้อยมากๆนะคะ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่จ่ายให้กับวาคาสุเมะกับโยชิมุระค่ะ ไม่ต้องไปดราม่ามากนะคะ เมื่อวานมีคนเข้ามา ถมถุยน้องเพียวเหมือนกัน แต่ว่าลบทิ้งไปแล้วค่ะ ไม่ให้ใครได้อ่านแล้วคอมเมนต์แย่ๆนะคะ ตอนนี้เดนโซไปแปดต่อสาม อ่า เสิร์ฟใส่น้องเพียวขึ้นไปตีค่ะ เอา ซาบรีน่าค่ะเมื่อกี้ดักไว้ได้ อ้าวน้องเพียวต่อบอลให้วาคาสุเมะตี โอ้โหบอลมันห่างจ้า วาคาสุเมะบอกว่าสูงๆกว่านั้นนิดนึงจ้า โอ้แล้วดู เขาเสิร์ฟเอสอีกแล้วค่ะ สิบสองต่อสาม อืม เอาโยชิมุระโยนให้พี่เพียวตีค่ะ อ่ะ พี่เพียวตีเป็นแต้มค่ะ สี่ต่อสิบสอง อ่ะ มีภาพช้าให้ดู อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วค่ะ เอาพี่เพียวไปนั่งแล้วนู่นพี่เพียวไปนั่งอยู่แล้วค่ะ อยู่บนเก้าอี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาเชียร์น้องไก่กับ Aranmare กันนะคะ รักน้องเพียว รักน้องไก่ รักน้องยูฟ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักเพื่อนๆของน้องๆกันด้วยนะคะ โอ้ยเดนโซนำไปเยอะเลยค่ะ สิบสี่ต่อห้าน่ะ เอา นานาเซะ เปลี่ยนเป็นน้องมาโอะนะคะ ลงมาแทนวาคาซุเมะค่ะ เปลี่ยนหลายคนหรือเปล่านะ ตอนนี้มือเซตไม่ใช่นานาเซะแล้วค่ะ เป็นเบอร์สิบสองนะคะ อ่ะน้องไก่ยังอยู่แต้มนี้ อ่ะน้องไก่ได้แต้มค่ะ แล้วไปเซิร์ฟหกสิบสี่แต้มมันห่างมากเหลือเกิน เอาเกี่ยวแล้วเล่นไม่ได้ค่ะ ไปสิบห้า อืม เอาเซตใหม่ น้องมาโอตีไปค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้เธอเล่นดีขึ้นนะคะ เจ็ดสิบห้า ก็ต้องซ้อมทีมแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เพียวไม่อยู่นะ พี่เพียวจะกลับเมืองไทยนะจ๊ะ อ่ะ สิบหกต่อเจ็ด โอ้ อ่ะ เป็นแต้มหรือเปล่า ยังไม่ได้ค่ะ เอาเซตไหม น้องไก่ได้แต่กระโดดหลอกแล้วนี่ค่ะ เบอร์สอง วิ่งลงมาค่ะ ชื่ออะไรนะ มาเอดะหรือเปล่า เก้าสิบหกค่ะ น้องไก่เซิร์ฟอยู่ เอาเกมจะดีขึ้นหรือเปล่านะ อะไรมาเรก็เล่นด้วยความสนุกแล้วค่ะ เอานี่ค่ะ ลงมาก็ทำแต้มได้เลยนะคะ มาเอดะ สิบต่อสิบหกนั่นไง ทำแต้มไล่ไปเรื่อยๆแล้วนะ อ้าว ซาบรีนา อืม เซตแล้ว รู้สึกว่าจะมี นัตสึลงมาเล่นด้วยนะคะ นั่นไงเบอร์สิบเอ็ด <laughs> ไล่มาแล้วเห็นไหม สิบเอ็ดต่อสิบหกแล้วนะคะ ทำเป็นเล่นไป โรซามาเรียตีค่ะ แม่รับได้แล้วเล่นต่อไม่ได้ แต้มขยับไปเป็น สิบเก้า สิบสอง แล้วค่ะ เราก็ตัดข้ามๆนิดนึงนะ เอาบอลเร็วของนัตสึค่ะ ตีได้เธอต้องร่อนค่ะ สิบสาม สิบเก้า เอาเดนโซ ขึ้นไปตี ยังไม่ได้ โยชิมุระบุกไปนั่น ได้แต้มค่ะ สิบสี่ สิบเก้า ก็ถือว่าพยายามเล่นกันดีมากเลยนะคะ อารามาเร่ โรซามาเรีย โอ้โห ตีใส่ลิเบโร่แทบตายเลยอะแต้มนี้นะ สิบห้า สิบเก้า ค่ะ เอา เป็นโอกาสทองแล้ว นั่น นั่น เป็นน้องมาโอะค่ะ กดลงไปนะคะ สิบหก สิบเก้า ก็ไล่ได้ต้องเยอะนะ เพราะว่าเดนโซขยับมานิดเดียวเองนะ เอา สามเมตรของเดนโซทุบมา ไป ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ค่ะ เดนโซเสิร์ฟมา เสร็จแล้วจ่ายบอลเร็วให้น้องไก่วิมลรัตน์ค่ะตีลงไป น้องไก่ติดกิฟน่ารักมากค่ะ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เอาเสิร์ฟไป โอ้ นี่บล็อกโรซามาเรียได้ด้วยค่ะ <laughs> โอ้ดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ ดูซิใครบล็อกได้ ดูซิ อ้าว ไม่ให้ดูเหรอ ไม่รู้ละน้องไก่กับ มือเซตขึ้นไปบล็อกนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นมือใคร อ่ะเดนโซบุกมาโอ้เอาไปเล่นต่อไม่ได้ค่ะ แต่แต้มก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบสามน่ะ ทำได้ดีเกินคาดเลยนะ เอาเดนโซขึ้น set point ยี่สิบสี่ ยี่สิบ เอาแหม เอาตีไปติดบล็อกค่ะจบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ แพ้ไปแล้วค่ะเซตแรก แต่ไม่น่าเกลียด น่ารักน่าชัง อ้าว ไม่ได้ยังไม่ได้ค่ะเซตไหม เป็นมาโอะค่ะตีลงไป ไมดะเสิร์ฟ อืมเสิร์ฟติดเน็ตค่ะหนึ่งเท่ากันให้เดนโซเสิร์ฟบ้าง อ่าเสิร์ฟไปแล้วเอา เซฟ นั้นมาโอะค่ะตอนนี้ก็พักวาคาซุเมะตั้งแต่เปลี่ยนออกไปก็ไม่ได้ลงมาเลยนะคะ น้องเพียวก็ยังไม่เห็นค่ะอ้าวมาโอะเคาะหยอดลงไปค่ะเอาขึ้นนำแล้วตอนนี้เสมอกันที่สามเท่ากัน อ๋อน้องไก่ยังอยู่ เอาเซต อิชิมุระอาซาบีนามึนเลยค่ะมึนอ่ะขอโทษขอโพยกันนิดนึงสี่ต่อสาม เอาโรซามาเรีย เอาเซตให้น้องไก่ตีไม่ถนัดแต่น้องไก่ก็ทำแต้มได้ค่ะ แหมตีตีแบบไม่เต็มไม้เต็มมือเอาขึ้นนำค่ะห้าสามยังไงล่ะเห็นไหม แกงมาน้ำของเรานะ <laughs> น้องไก่บล็อกได้ค่ะแหมหกต่อสาม แต่เพื่อนๆถ้าทักท้วงมาก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะปกคลิปอะ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าอะ มันใส่รูปน้องเพียวไปแล้วอะ น้องไก่หารูปยากเหลือเกินน่ะ มีรูปเก่าๆ เอาตอนนี้เป็นเป็นเจ็ดต่อสี่ เอา โอ้หยอดลงไปตรงจุดนั้นพอดีอะแต้มมาสูสีกันแล้วอะ แต่ว่าก็ยังนำอยู่ค่ะ aranmare นานเพราะว่าเดนโซก็งงเหมือนกันแหละว่าแก๊งนี้มาจากไหนจับทางไม่ถูกค่ะ อ้าว ยังนำอยู่แปดต่อเก้าเอารับเสิร์ฟดีๆแหมเขาก็เสิร์ฟดีเหลือเกินเป็นเสิร์ฟ ace ของเก้าเท่ากันซะแล้ว เอาเสิร์ฟมาใหม่ รับบอลแรกดีค่ะ อ่ะ ได้แต้มขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสิบต่อเก้า นัตสึไปเสิร์ฟ นัตสึเสิร์ฟดี เซตบอลเร็วตีลงไป โอ้เดนโซนำแล้วค่ะสิบสองต่อสิบ เอา โยชิมุระตีไปติดบล็อกค่ะ เริ่มหนีแล้วค่ะเดนโซ สิบสามสิบ มาโอตีไปกระแทกบล็อกได้แต้มค่ะ สิบเอ็ด สิบสาม แล้วเธอไปเสิร์ฟ อ้าว จ่ายซาบีน่าเธอไม่ปราณีเด็กเลย สิบสี่ สิบเอ็ด ซาบรีน่าบอกว่าฉันก็ยังไม่แก่นะ ยี่สิบเก้า เท่านั้นเอง <laughs> แหมที่น้องเพียวสามสิบแล้วเรียกป้าป้า อืม เอาเซตให้มาโอตีอ้าวแหมเล่นรวดเร็วคล่องแคล่วดีเหมือนกันนะคะ น้องบีหลังคนนี้น่ะ อืม เดนโซก็บุกดีค่ะ สิบแปด สิบสาม คือทีมก็ค่อนข้างจะคนละคลาสกันนะ แต่ว่า aranmare นี่สู้ยิบตาสู้ด้วยความสนุกสนานด้วยค่ะ สิบเก้า สิบสี่ เดนโซเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ค่อยดี เอาบุกไปค่ะ มาเอดะ ขึ้น สิบห้า รวมระยะทางการวิ่งนี่น่าจะไปถึงโอซาก้าได้แล้วนะเนี่ย อ่ะ ยี่สิบ สิบห้า เอาเธอรับดีๆ นั่นแหละ เอาเซตสวยๆ โยชิมุระตี ไม่ผ่านบล็อกของโรซามาเรียค่ะ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยังตามอยู่สี่แต้มแล้วเสิร์ฟเอจ้า เสิร์ฟเอจ้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด อ่ะ โรซาขึ้นไปตี โอ้ย เธอก็อีกคนนึงไม่ปานีเหมือนกัน ยี่สิบสอง สิบแปด เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ น้องไก่ เอ้า เอ้า แม่ ตีไม่ถนัดอีกแล้วค่ะ เอาเธอได้มาโอ โรซาเก็บไว้ ซาบรีน่า อ้าว เคาะไปเบาๆ มาโอ เอา under โยชิมุระ อืม ซาบีน่า เซตให้กับซาบีน่า ปัดมา ไม่ได้รับได้ เซตไปให้โยชิมุระ อ้าว ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สิบแปด อืม นาน โยชิมุระ ยังไง ยังไง แหม่กรรมการไม่ให้ค่ะ ขึ้น set point ยี่สิบสี่ สิบแปด เดนโซเสิร์ฟมาแล้ว โอ้ เสิร์ฟหนักเหลือเกิน โยชิมุระตีไปได้ไหม โดนบุกกลับแน่ ให้โรซามาเรีย แล้วก็จบค่ะ เดนโซขึ้นนำไปแล้วค่ะ สองเซต เดี๋ยวมาดูเซตที่สามกันค่ะ ก็ยังไม่มีน้องเพียวลงมาเป็น line up นะคะ ส่วนวาคาซุเมะรู้สึกว่าจะลงมาค่ะ และมือเซตก็เป็นนานาเซะนะคะ แล้วก็มีน้องไก่วิมลรัตน์ค่ะ มีโยชิมุระ หัวเสาอีกคนหนึ่งเป็นใครนะ อ่าเป็นมาเอดะค่ะ อ่า ตอนนี้อารันมาเร่นำอยู่หนึ่งศูนย์ เอ้าแล้วก็เป็นสองศูนย์แล้วค่ะ <laughs> เอานานาเซเสิร์ฟไป เดนโซเซตแล้วเอโรซามาเรียเอาและลิเบโรรับได้ค่ะ ไมดะ อืมสามเมตรโอ้โหของเดนโซตีเฉียบขาดมาก ไล่มาสองเท่ากันแล้วค่ะ แล้วก็เสิร์ฟยอดมาโอ้ย อ่าวาคาซุเมะ ออกไปค่ะ เดนโซเสิร์ฟต่อ ขึ้นนำสามสอง วาคาซุเมะอีกครั้งหนึ่ง เอา ไม่ผ่านบล็อกค่ะเป็นแต้มของอารันมาเร่สามเท่ากัน เป็นแต้มบล็อกของวิมลรัตน์ค่ะ <laughs> สามเท่ากัน เอารับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เอาเป็นโอกาสของอารันมาเร่บุกบอลเร็วค่ะเป็นน้องไก่ค่ะวันนี้เฉิดฉายเฉิดฉาย นั่น นี่ สุดยอดสี่ต่อสามแล้วก็เสิร์ฟ ace ค่ะโอ้เป็นโยชิมุระนะคะเอาเสิร์ฟต่อค่ะห้าต่อสาม อืม เอาเดนโซตีมาโยชิมุระ under ให้วาคาซุเมะอ่ายังไม่ผ่านบล็อกค่ะบุกไหม ไม่ดะ อ้าว <laughs> และเหมือนกับว่าจะหยอดลงไปนะคะนั่นขึ้นนำไปหกสามค่ะโยชิมุระเสิร์ฟต่อเสิร์ฟหยอดยอดมา เอาเซตให้โรซามาเรีย แม่โรซาแทบจะไม่ต้องกระโดดเลย อ่าห้าต่อเจ็ดค่ะ อารันมาเร่ยังนำอยู่ เอาบุกไปเดนโซได้บุกกลับมาทุบยังเซฟล็อกได้ นานาเซ อ่าไม่ดะฟรีบอลให้ค่ะเอาเดนโซไอหัวเสาขึ้นไปตี ตีหลุดไปค่ะเป็นแต้มของอารันมาเร่ไปแปดต่อห้า อ้าวแม่หัวเสาเขาขึ้นมาตีสวยเชียว หกต่อแปด อ่ะ เอาเป็น <laughs> นัตสึค่ะ <laughs> ดูสไตล์ดูสเต็ปของเธอนัตสึเสิร์ฟมา เขาจำเสิร์ฟได้สวยนะคะ โยชิมุระเอาตีวางหลังสวย <laughs> วิ่งกันเก่งเหลือเกินกับทีมนี้ สิบเอ็ดเจ็ด อยากเห็นพี่เพียววิ่งมั่งจังเลยอ่ะเวลาพี่เพียวลงไปเล่นน่ะทำแต้มได้พี่เพียววิ่งบ้างอ่ะวิ่งแบบนักสืออ่ะ สิบสิบเอ็ด อ่า ใครอะมาโอะค่ะ ขึ้นไปตียังไม่ได้ แต้มเริ่มสูสีแล้ว ให้มาโออีกครั้งหนึ่งท่าตีคล้ายๆวาดะนะคะ นะแม้มีบิดสะโพกนะ อ่าโรซามาเรียไม่บิดสะโพกบ้างเหรอจ๊ะ สิบเอ็ดเท่าแล้วค่ะ เอา ทีนี้เปลี่ยนมือเซตแล้วนะคะ หรือเขาเปลี่ยนนานแล้วก็ไม่รู้ โยชิมุระตีไป อ๋อเดนโซก็ตั้งหลักเล่นยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากับชุดนี้ก็ไม่ได้เล่นกันมาก่อนนะ เห็นได้เลยว่าเกมมันแปลกๆ สิบสอง สิบเอ็ด ค่ะ เพราะว่าอารามาเร่เปลี่ยนผู้เล่นเยอะ อืม เอา ให้โรซาอีกครั้งหนึ่ง เอาเกี่ยวไม่ถึง สิบห้า สิบสี่ ค่ะ บอลล้นมา แหม่นัตสึทุบแล้วยังไม่ตายค่ะ บุกกลับมา เอาทีนี้บุกไปใหม่อารามาเร่ มาเอดะ ยังเก็บได้ เอา เอาใหม่มาเอดะ นั่น นั่นแหละ เปลี่ยนทิศ ขึ้นสิบหก สิบหก สิบสี่ เอามาสักเซตติ อ้าว เสิร์ฟออกไปค่ะ แหม่ สิบหกเท่าแล้วอ่ะ อ้าว นัตสึค่ะ แหม จากบีหลังไปหัวเสา แล้วตอนนี้มาเล่นบอลเร็วค่ะ อีกหน่อยจะเห็นนัตสึมาเล่นมือเซตนะคะ แล้วก็ไปเล่นลิเบโร วันนี้ไม่เห็นคิมุระเลยนะ อ่า นั่น นั่น ว่าไงนัตสึเช็คอิน <laughs> น่ารักนะคะ ดูน้องเพียว น้องเพียว สเต็ปเพียวเพียวอะ สเต็ปเพียวเพียวนาน วิธาน่ารักด้วยนะ เอาเป็นแต้มของ aranmare ค่ะ ไล่มาเป็นสิบเก้าเท่ากัน ไปเซิร์ฟ เอาหยอดมารองให้ทัน under ตั้ง อ้าว เป็นแต้มค่ะ ขึ้นนำนะคะ ยี่สิบสิบเก้า อ่า อย่าท้าทายระบบมา ยี่สิบเท่า แหม่ เสิร์ฟมา ยังไง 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 เอา จกไป แหม่ ติดบล็อก ไป ยี่สิบเอ็ด แล้วอย่าให้ได้ขึ้นนำปลายเซตน่ะ มันเป็นอย่างนี้ อ้าว ได้แต้มค่ะ แหม่ มาโอนี่เขาเล่นดีนะ ยี่สิบเอ็ด อืม เสิร์ฟดีด้วย เอา แล้วไง โรซามาเรียทุบมา ไป ยี่สิบสาม แล้ว แหม่ เสียดายจัง อืม แหม่ คนเบอร์หนึ่งนี่ตีเป็นแต้มนะคะ ตอนนี้น้องไก่ไม่อยู่แล้วเหรอ เอ้าแม่ทุบหนักจังอ่ะ ขึ้น match point ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง เอาเสิร์ฟหนักมาเลย อ้าวแล้วกันทีนี้เป็น free ball นะ แล้วกันแล้วกันโรซ่าตีลงหลังไปค่ะ จบค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ก็เป็น aranmare นะคะ แพ้ไปแต่ว่าเป็นเกมที่สนุก สัปดาห์หน้า aranmare จะพบกับ พี เอฟ ยู Blue Cat แต่ว่าน้องเพียวน่าจะกลับมาเมืองไทยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็จะทำไฮไลท์ของ aranmare มาให้ดูทุกแมตช์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ